สวัสดีครับ พีเพผมวันนี้เพจะมารีวิวกับมือถือราคา สองพัน กว่าบาท แล้วก็ สองหมื่น กว่าบาท ระหว่างเจ้าตัว POCO เอ็ม ห้า กับตัว iPhone สิบสาม ครับ มือถือราคา สองพัน กับราคา สองหมื่น พี่ขอตีเป็นเลขกลมๆเลยเนาะ สองพัน กับ สองหมื่น นะครับ จะได้ง่ายต่อการรีวิวนะครับ ในการใช้งานงดดราม่านะครับ อันนี้เน้นในการเปรียบเทียบให้ดูเลยครับว่าเรทราคา สองพัน กับ สองหมื่น จะมีความแตกต่างกันมากน้อยเพียงใดเนาะในการใช้งานนะครับ อย่างแรกพี่จะให้ดูครับผม body ของเจ้าตัว POCO เอ็ม ห้า นะครับ นี่ POCO เอ็ม ห้า นะครับ ก็ดีไซน์เป็นสีเขียวของผมด้านหลังก็ถือว่าสวยงามมากเลยอ่ะ เป็นแบบหนังนะครับ ดีไซน์ก็เป็นตัวกล้อง สาม ตัว เลนส์หลักอยู่ที่ ห้าสิบ ล้านนะครับผมตัวนี้ แล้วก็เลนส์หน้าชัดหลังเบลอหรือว่าเลนส์ depth นะครับ แล้วก็เลนส์ macro ตัวนี้ สอง ล้านนะครับ แล้วก็มีไฟแฟลชนะครับผมบริเวณด้านหลัง ดีไซน์มันสวยจริงนะ เอาตรงว่าเป็นดีไซน์ที่พี่อะชอบ ราคา สองพัน กว่าบาทอะถือว่าคุ้มมาก พอร์ต Type C นะครับ พอร์ต Type C นะ ราคา สองพัน ครับ พอร์ต Type C นะครับ นี่ อันนี้พอร์ต Type C <laughs> แล้วก็มีมีรู สามจุดห้า ด้วยนะครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูผม iPhone สิบสาม เป็นไงบ้างสำหรับตัว iPhone สิบสาม เนาะ iPhone สิบสาม ผมใช้วัสดุตัวอลูมิเนียม ถือว่าตัวนี้แข็งแรงอยู่แล้วครับผม ถ้าเปรียบเทียบกับน้ำหนักตัว iPhone สิบสาม จะน้ำหนักที่มากกว่านะครับ แต่เอาจริงๆมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากหรอก ถือไป สอง สองร้อย กรัมก็ไม่ได้มีอะไรส่วนต่างกันมากมายครับ งั้นน้ำหนักพี่ไม่ขอพูดถึงครับ แต่เรื่องดีไซน์ครับแล้วแต่คนชอบ ถ้าอะไร ถ้ารู้สึกพรีเมียมยังไงตัว iPhone มันก็พรีเมียมอยู่แล้วครับผม ราคา สองหมื่น เนาะ กับราคา สองพัน เนาะ เอาอคติตรงนี้ออกครับ คำๆนั้นในการใช้งานดีครับ มาดูพอร์ตครับ ให้ดูพอร์ตเลย พอร์ตตัวนี้ผมเป็นพอร์ต Lightning อันนี้เป็นพอร์ต Type C นะ ตัวนี้ชนะครับผม เพราะพอร์ต Type C พี่ชอบครับ เอาไปเสียบ ยู เอส บี อะไรก็เสียบง่าย ตัวนี้เสียบยากมากในการต่อโคตรยากครับ นะครับ เลนส์อยู่กล้องครับ ตัวนี้กล้อง สิบสอง ล้านนะครับ ตัวนี้ สิบสอง ล้าน สอง ตัว ตัวนี้ ห้าสิบ ล้านนะผมในการใช้งาน แต่คุณภาพก็ยังไม่สู้ตัว iPhone อยู่แล้วเนาะ ก็คุณภาพตามราคาแหละครับ แต่ตัวนี้ผมบอกเลยว่า iPhone ไม่มี อันนี้มีรู สามจุดห้า ที่ความหนาก็เกือบๆจะเข้ากันนะครับผมสำหรับตัวนี้ นี่ อันนี้ปุ่มนะครับ ตัว iPhone จะเป็นตัว Face ไอ ดี นะครับ ตัวนี้จะเป็นปุ่มสแกนลายมือที่ตรงปุ่ม Home นะครับ หรือว่าปุ่มตัว Power เนาะ <laughs> เซลนะครับผมไม่มีปุ่ม Home อันนี้ปุ่ม Power ผมจะเป็นปุ่มสแกนลายมือแล้วก็ปุ่มลดเสียงเพิ่มเสียงครับ นี่ครับ iPhone ก็คือ iPhone อ่ะ มันก็ใช้งานดีนะครับผมในการใช้งานตัวนี้ อันนี้เป็นอัปเดตเวอร์ชันสิบ สิบ ตัว สิบเจ็ด แล้วนะ อันนี้เป็นเวอร์ชัน Android สิบสาม แล้วนะครับผมในการใช้งานตัวนี้เนาะ ถือว่าเป็นเวอร์ชันล่าสุดทั้งคู่ครับผมสำหรับตัวนี้ในการใช้งานเนาะ นี่ให้ดูเลย หน้าจอครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอ หกจุดห้าแปด นิ้ว iPhone เป็นหน้าจออะไรครับ หกจุดหนึ่ง แต่ iPhone คุณภาพของจอเป็นแบบ โอ แอล อี ดี เนาะในการใช้งานครับ เดี๋ยวพี่ให้ดูผมเรื่องกล้องว่ากล้องเป็นไงบ้างในสเปคนะตัวนี้ใช้ Helio จี เก้าเก้า ครับผมตัวนี้ใช้ตัว เอ สิบห้า Bionic ซี พี ยู ไงก็ราคาก็เอาตรงนะ iPhone มันก็ สองหมื่น อ่ะ เกือบ สิบ เท่าอ่ะ <laughs> มาสู้กันครับว่าตัวไหนมันจะเจ๋งกว่ากันครับในการใช้งานครับ เดี๋ยวพี่จะให้ดูว่าในการถ่ายรูปเป็นไงบ้างครับ เปิดกล้องเลย นี่ครับ เน้นแบบงดดราม่านะ เปรียบเทียบราคาห่างกัน อันนี้พี่ไม่ให้ดูเฉยๆครับว่ามันเป็นไงบ้างนะครับ พี่ขอกดเลยนะครับ ปึ๊บ พร้อมๆกันหนึ่งครั้ง ปึ๊บ นี่ครับ แล้วพี่จะให้ดูครับผมในการเปรียบเทียบว่าเป็นไงบ้าง นี่ครับ ของ iPhone จะออก skin tone แบบ เอาจริงนะ มันก็ไม่เหลืองนะ แต่หน้าจอ iPhone iPhone น่ะมันชอบ skin tone แบบอมเหลืองครับ ตัวนี้อยากภาพสมจริงใช่ เอาตรงถ้าปัจจุบันนี้มันไม่ได้เหลืองนะครับ มันจะเป็นภาพแนวแบบตัว POCO เอ็ม ห้า ครับ คือ iPhone น่ะ ความคมชัด iPhone ก็ชัด เอ้า เฮ้ย เอ็ม ห้า ก็ชัดนะ สิบสาม ก็ถือว่าชัด แต่ เอ็ม ห้า นี่ แต่มิติของภาพผม สิบสาม จะทำมิติของภาพได้ดี เฮ้ย แต่ skin tone ของตัว เอ็ม ห้า มันสวยจังอ่ะ เฮ้ย กล้องหลังมันสวยจังอ่ะ โอ้ ราคา สองพัน กับราคา สองหมื่น กว่าบาทครับ work มาก ถ่ายให้ดูอีกที นี่ กด ปึ๊บ ชัตเตอร์ครับ ชัตเตอร์รัวครับ รัวๆเลยครับ iPhone รัวครับผม iPhone กดได้ง่ายกว่า แต่ skin tone พีชอบของตัว POCO อ่ะ เอ็ม ห้า skin tone ดีมากอ่ะ แต่ iPhone มันจะมีมิติในการใช้งานครับ เห็นไหมว่า iPhone ครับ มันจะมีมิติของภาพครับ พวกในต่างๆครับ มันจะละเอียด มันจะมีอะไรที่ เดี๋ยวพี่จะขอถ่ายตรงนี้ ห้าสิบ ล้าน ซึ่ง iPhone มี ห้าสิบ ล้านนะครับ ตัวนี้ ห้าสิบ ล้านนะครับผม นี่เราถ่าย ห้าสิบ ล้านเลยครับ เพราะเรามีครับ iPhone ไม่มี นี่ แต่ภาพ iPhone ครับ skin tone ของมิติของภาพ มันยังกินขาดกับรุ่นอื่นเนาะในการใช้งานครับ แต่ iPhone มันจะออกอมเหลืองนะครับ อันนี้ ห้าสิบ ล้านนะครับ มันซูมครับผม แตะซูม ปึ๊บ เข้าไปอีก เอาจริงนะ สิบสอง ล้าน iPhone ก็ทำงานดีครับ แต่ระยะของภาพตัวที่เป็น ห้าสิบ ล้านครับ ความคมชัดของภาพ <laughs> ป๋า iPhone นี้ สองหมื่น กว่าบาทไม่สู้ ราคา สองพัน น่ะ เรื่องในการความคมชัดของภาพแบบ work มาก คมจริง โห work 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 ห้าสิบ ล้านนี่ work มากในการใช้งานครับ เอาตรงว่าในการใช้งานมันสุดๆจริงครับ วิดีโอนะ เดี๋ยวพี่ขอถ่ายวิดีโอให้ดูเลยครับว่าเป็นไงบ้างผมวิดีโอพี่ขอถ่ายเป็น หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ แต่ตัว iPhone ชนะขาดอยู่แล้วครับ เพราะว่าถ่ายได้ สี่ เค หกสิบ เฟรมนะครับ อันนี้ถ่ายดูเฉยๆนะครับ นี่ สองพัน กับ สองหมื่น นะครับ สวัสดีครับ พีเพมาทดสอบในการบันทึกวิดีโอกล้องหลัง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เลื่อนไปเลื่อนมาครับ มาดูนะครับ เป็นไงบ้าง นี่ มาดูของ ปิดของ iPhone ก่อน iPhone นี้การสั่นดีอยู่แล้วครับ เพราะว่ามี โอ เอส แล้วก็ อี เอส ด้วย มาดูนะครับ เปิดลำโพงครับ
การบันทึกวิดีโอกล้องหลัง หนึ่งพันแปดสิบ พี
เฮ้ยเสียงไม่โดดดีเนาะ
สามสิบเฟรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเลื่อนไปเลื่อนมาครับ
แต่ skin tone มันไม่ค่อยอมเหลือง iPhone iPhone นี่อมเหลืองมากเลย <laughs> ดูครับ พี่จะขอเปิดเลย เปิดเสียงก่อน ครับ
การบันทึกวิดีโอกล้องหลัง หนึ่งพันแปดสิบ พี สามสิบ เฟรมนะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด
อืมเรื่องกล้องวิดีโอนี้ก็แต่ราคา สองพัน เนี่ย ถือว่ากล้องวิดีโอดีมากนะครับ iPhone ก็ถือว่าดีแล้วแหละ iPhone มันดีของมันอยู่แล้ว รุ่นอื่นเทียบได้ยากครับ เพราะว่ากล้อง iPhone ครับ มันทำงานได้อย่างดีแล้วแหละในการใช้งานครับ แต่ผมกล้องหน้าแล้วเป็นไงบ้างสำหรับกล้องหน้าครับ ตอนนี้พีก็ใช้ไมค์ของตัวโบย่านะครับ ก็สามารถไปสั่งซื้อได้ที่ตัวโบย่านะครับผม Official ได้นะครับ นี่ สวัสดีครับ วันนี้บันทึกกล้องหน้าครับผม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นไหม skin tone เดี๋ยวขอปรับแสงหน้าจอขึ้นก่อน นี่ครับ ให้ดูกัน ของ iPhone ก่อน
เจ็ดแปด เก้า สิบ แปดเก้าสิบ
skin tone iPhone นี่ความคมชัดมากเลย
หนึ่งสอง สวัสดีครับ วันนี้บันทึกกล้องหน้าครับผม
เห็นไหมว่า
หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หนึ่ง สอง สาม สี่
เห็นไหมว่าตัว iPhone นะครับผม skin tone ของหน้าจอจะดีกว่ามากๆเลยแหละ แต่ก็ราคา สองพัน น่ะก็ถือว่าสุดยอดมากอ่ะ ได้ขนาดนี้ถือว่าสุดยอดจริงครับ ในการใช้งานเรื่องกล้องนี่ สองพัน อ่ะ คุ้ม คุ้มเกินเกินอ่ะ คุ้มโคตรๆอ่ะ คุ้มแบบมากๆอ่ะ <laughs> ในการใช้งานตัวนี้เนาะ แบบมัน work อ่ะ work จริงๆในการใช้งานนะครับผม พีก็พูดในการใช้งานบ่อย เพราะว่าก็ใช้งานจริงๆอ่ะ มันเลยติดปากนะก็ขออภัยด้วยนะครับผม เอาตรงว่าขออภัยจริงๆในการใช้งาน แล้วคำว่าเอาตรงๆนี่ก็ขออภัยด้วย ต่อไปผมในเรื่องลำโพงว่าลำโพงในการฟังเพลงเป็นไงบ้างนะครับ นี่ เปิดเพลงนะครับผม เปิดเพลงนี้ เปิด
Step one,
เอา ตัวนี้ก่อนครับลำโพงหนึ่งตัวนะครับ
wake up early, gonna rise with the sun.
ตัว เอ็มห้า
Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Today's gonna be a good day. Wake up. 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 Today's gonna be a good day. Wake up.
มาดูของ iPhone นะครับผม
Wake up early, gonna rise with the sun.
iPhone นี่กินขาดครับ <laughs> แต่รุ่นนี้ก็ถือว่าสบายครับ สองพัน เสียงโคตรดี iPhone นี่ก็กินขาดอยู่แล้ว
Good day.
ให้ดู
Today's gonna be be a good day. Yeah. Set your affirmations, aspirations. I got shit to do, the aftermath of preparation.
เอ็มห้า ครับ
Good food, good mood, blood in circulation.
iPhone ครับ
Good day. Wake up. Today's gonna be a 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 good day. Wake up.
ลำโพงเนี่ยบอกเลยว่าตัว iPhone ก็เสียงของมันดีอยู่แล้วครับผมราคาเรท สองหมื่น ก็เสียงประมาณนี้แหละ แต่ราคา สองพัน นี้เสียงมันก็เกินไปเสียงดีมากครับผมในการใช้งานตัวนี้เสียงดีจริงครับ ต่อไปผมในเรื่องหน้าจอว่าเฮ้ยการแสดงผลของหน้าจอมันเป็นไงบ้างกับหน้าจอ หกจุดห้าแปด นิ้วกับหน้าจอ หกจุดหนึ่ง นะครับ ให้ดูก่อน นี่พี่เปิดให้ดู ครับ test ให้ดูเลย อันนี้รองรับ เอช ดี อาร์ นะครับ ในส่วนของตัว เอ็ม ห้า เปิดได้สูงสุดก็คือ นี่ครับ สอง เค หกสิบ เฟรม iPhone เปิดได้สูงสุดก็คือ สี่ เค หกสิบ เฟรม เอช ดี อาร์ นะครับ อันนี้สีสันของหน้าจอให้ดูก่อนปึ๊บ นี่ครับ ให้ดูพร้อมๆกันเลย นี่ครับ อันนี้พีก็ตั้งค่าไว้ให้เป็นแนวนอนครับ มันเลยเป็นแบบนี้ อันนี้สีสันครับผมให้ดูว่าเป็นไงบ้าง นี่ iPhone อยู่ด้านบนนะครับ เอ็ม ห้า อยู่ด้านล่างนะครับ ก็สวยงามนะเอาตรงมันก็ iPhone มันเป็น เอช ดี อาร์ เนาะ แสงแสงสีสันของหน้าจอมันจะโดดออกมา แล้วก็มันเป็นจอแบบ โอ แอล อี ดี ในการใช้งานจอตรงนี้เนาะ สีสันเลยสวยงามกว่าตัว เอ็ม ห้า นะครับ นี่ สำหรับพีก็สบายๆครับตัวนี้หายห่วง ชิลๆ เอ็ม ห้า นี่ทัชดีมาก <laughs> เอ็ม ห้า ทัช เก้าสิบ เฟรมนะครับ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ตัวนี้ หกสิบ เฮิร์ตซ์เองนะครับ ตัว iPhone เนี่ย <laughs> ก็จริงเนาะ ก็พูดจริงๆอ่ะ ตัวนี้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ หกสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ สองพัน ได้หก ได้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ iPhone นี่แค่ หกสิบ เฮิร์ตซ์ครับ ดูสีสัน โอ้ตรงนะ สองพัน นี่ก็ดู YouTube ได้สบายๆครับ หายห่วง สบายตาด้วยนะ สีสันของภาพมันจะออกไม่ได้อมเหลืองอะไรมากมายครับ iPhone จะเป็นแบบสมจริงเน้นสบายตาดูได้นานเนาะ ตัวนี้จะแบบว่าอาจจะดูได้นานมันจะเหนื่อยล้าสายตาครับผมตัว เอ็ม ห้า แต่สีสันหน้าจอนี้เอาตรงว่ามันก็สวยงามครับ ทั้งคู่นี้ พีก็ เอาตรงในคุ้มมันคุ้มในของมันอะคุ้มในตัวของมันเองอะกับราคาพวกนี้ในการใช้งานครับ นี่ครับ ตัวนี้ปรับได้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์นะครับ ผมไปที่ตั้งค่าได้นี่ครับ ตั้งค่าปุ๊บ ลงมาครับ ไปที่คำว่าการแสดงผล นี่ iPhone ได้แค่ตัว หกสิบ เฮิร์ตซ์ ตัวนี้ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ครับ ปัดไป ปัดมา ปัดไป ปัดมา เห็นไหมว่าตัว smooth ของความ smooth ครับ ตัว เก้าสิบ เฮิร์ตซ์จะมีหน้าจอที่ smooth มากกว่าตัว หกสิบ เฮิร์ตซ์ ดังนั้นตัว เอ็ม ห้า ครับ มีความ smooth ในการปัดขึ้นลง มีความ smooth มากกว่า iPhone แต่ iPhone ครับผม หกสิบ เฮิร์ตซ์จริง แต่ตัว touch ของหน้าจอของ refresh ของมันนะครับผมในการกดในการ touch ซี พี ยู มันประมวลผลดีทำให้ตัว iPhone ระบบในการใช้งานมันเลยลื่นไหล เอาตรงแต่ frame rate มันก็ไม่ลื่นไหลเท่าไหร่ แต่มันลื่นไหลเพราะ ซี พี ยู มันแรงแล้วก็ประมวลผลกับเครื่องของมันได้อย่างยาวนานได้อย่างจริงครับในการใช้งานครับ เรื่องในการชาร์จแบตครับ ตัวนี้ สิบแปด วัตต์ ตัวนี้ประมาณ ยี่สิบ วัตต์ก็รองรับ ก็เอาจริงมันก็ไม่ได้แตกต่างกันมากมายครับผมในเรื่อง fast charge แต่ตัวนี้จะเป็นชาร์จไร้สายผมสำหรับตัว iPhone สิบสาม นะครับ นี่ในการใช้งาน ต่อไปผมในเรื่องเล่นเกมนะครับ เรื่องเล่นเกมนะครับ ผมจะพูดตรงๆเลยว่าเป็นไงบ้าง อาร์ วี อันนี้ปรับได้ประมาณ เอช ดี ถือว่าสูงสุดแล้วแหละ แต่ก็ไม่ได้สูงสุดของเกมนะครับ ปรับคำว่าสูงได้ Helio จี เก้า เล่นเกมดีนะ จัดการความร้อนดีมากทั้งที่ iPhone น่ะเป็น เอ สิบห้า แต่ความร้อนมาแสงหน้าจอ drop อยากอายไหมครับ ตัวนี้ครับผมเป็น Helio จี เก้า ราคา สองพัน เล่นเกม อาร์ วี ดีเกือบเกือบเท่า iPhone นะ ไม่อวย พูดจริง พูดจริงๆมันเจอจริงอ่ะ มันงงมากทำไมมันเล่นดีจัง เก็บที่ Impact iPhone เล่นดีอยู่แล้วครับผม แต่ตัวนี้ก็เล่นได้ดี ปรับสูงสุดสบายๆ หายห่วงครับในการใช้งาน พับ จี Mobile iPhone เล่นดีครับ ดีมากๆอะไร iPhone น่ะ เจ็ด scope ถือว่าดีมาก ตัวนี้ก็ถือว่าพอเล่นได้แล้วกันเนาะ แต่ถ้าราคา สองพัน ก็ถือว่าดีมากๆอะไร ไม่มีรุ่นไหนเทียบครับผม ราคา สองพัน เล่นได้ดีขนาดนี้ ถือว่าสุดยอดมาก Free Fire Map ตัวจบครับ ตัวนี้เล่นได้ดีมาก แต่ปรับได้ประมาณกลางๆต่ำๆครับ ตัวนี้ปรับได้สูงสุดโคตรสบายครับ Ultra เอช ดี ถือว่าโคตรลื่นมากในการใช้งานครับ เอาตรงนะที่พีใช้งานมาเป็นสมาร์ทโฟนที่คุ้มค่าคุ้มราคา ในตัวของมันครับ มันเป็นตัวที่คุ้มอ่ะ อันนี้ สองพัน กับอันนี้ สองหมื่น น่ะ อันนี้ก็เน้นถ่ายวิดีโอครับ เน้นแบบ professional หรือว่าตัวที่เป็นใช้มือโปรถ่ายวิดีโอตัดต่อเล่นเกมหนัก ชาร์จแบตชาร์จไร้สายอย่างเงี้ย ตัวนี้ตอบโจทย์แล้วพกพา ตัวนี้ก็เป็นสมาร์ทโฟนที่หน้าจอสวยหน้าจอสู้แสง ตัวนี้ก็ย่อมเยาคุ้มมากเล่นเกมดีหน้าจอสวยแบตอึดแบต ห้าพัน fast charge สิบแปด วัตต์กับราคา สองพัน กว่าบาท กล้อง ห้าสิบ ล้าน ความคมชัดของกล้อง คมชัดกว่าตัว iPhone สิบสาม คิดดูในการใช้งานตัวนี้เนาะ แล้วปุ่มต่างครับก็กดง่ายทั้งสองรุ่นเนาะในการใช้งานแต่วัสดุก็ยังไม่สู้ iPhone สิบสาม หรอก อันนี้ราคา สองพัน ก็ถือว่าคุ้มโคตรๆอะไรในการใช้งานครับ ตัวนี้ PrePlay ขอจบคลิปในการรีวิวการเปรียบเทียบระหว่างตัว POCO เอ็ม ห้า กับตัว iPhone สิบสาม เพียงเท่านี้ครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณครับ